มาดูความร่วมมือระหว่าง ซี พี เอฟ นะคะที่จับมือกับอสคนะคะในการสานต่อโครงการสี่ประสานเป็นปีที่สองแล้ว ซึ่งก็มีการชูแอปพลิเคชัน ซี พี Smart Mall เพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนในอุตสาหกรรมโคนมไทยด้วย ไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ โดยธุรกิจอาหารสัตว์บก ร่วมกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค ผู้นำด้านการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคนมและเป็นผู้รับซื้อจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม สานต่อโครงการสี่ประสานสร้างความยั่งยืนโคนมไทยเป็นปีที่สองมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรโคนมให้มีรายได้เพิ่มมีมาตรฐานการเลี้ยงการจัดการโคนมและน้ำนมที่มีคุณภาพพร้อมส่งต่อความรู้ให้กับสหกรณ์โคนมหรือศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบและเกษตรกรเพื่อพัฒนาฟาร์มต้นน้ำโคนมไทยอย่างยั่งยืน นายพีระชัยรุตผู้ช่วยผู้อำนวยการอสคกล่าวว่าอสคต้องการยกระดับความสามารถเกษตรกรโคนมไทยให้ดำรงอาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืนดังนั้นการที่ภาคเอกชนมาร่วมมือจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ผ่านมา ห้า ศูนย์นมที่ร่วมมือกับ ซี พี เอฟ ได้รับผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ ส่งผลให้ตัวชี้วัดด้านคุณภาพ ประสิทธิภาพ และค่าเฉลี่ยดีขึ้น รวมทั้งค่าองค์ประกอบน้ำนม ผลผลิต ประสิทธิภาพการเลี้ยงดีขึ้นเช่นกัน ทำให้ผู้รับซื้อน้ำนมดิบคุณภาพเข้าสู่กระบวนการแปรรูป โครงการนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือที่จะส่งผลดีทั้งต่อผู้เลี้ยงโคนมและอุตสาหกรรมนมไทย
ขอชื่นชมแล้วก็ต้องขอบคุณนะบริษัท ซี พี เอฟ ที่ให้ความสำคัญกับเกษตรกรต้นน้ำนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำนมนะครับที่ว่าประโยชน์ที่เราทำงานร่วมกันวันนี้เป้าหมายก็คือว่าหนึ่งเกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงสองคุณภาพน้ำนมดิบ ที่เราเข้าไปช่วยกันส่งเสริมเข้าไปแนะนำเนี่ยถือว่าเป็นผลผลิตที่ทาง ซี พี เอฟ กับอสคต้องการอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะท้ายสุดคือผู้บริโภคจะได้รับผลิตภัณฑ์นมที่มีคุณภาพดีนะครับ
ด้านนายพูนศักดิ์ทองพิทักษ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสธุรกิจอาหารโค ซี พี เอฟ กล่าวว่า ซี พี เอฟ ในฐานะผู้นำด้านอาหารสัตว์บกมีองค์ความรู้ด้านการเลี้ยงการจัดการโคนมมากกว่า สามสิบ ปี ซึ่งเกิดจากฟาร์มวิจัยและพัฒนาด้านโคนมทั้ง สี่ ฟาร์มทั่วประเทศพร้อมด้วยทรัพยากรคน เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยยกระดับมาตรฐานการเลี้ยงเพื่อแบ่งเบาภาระเกษตรกรลดรายจ่ายเพิ่มรายได้พัฒนาการจัดการการเลี้ยงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทร่วมพัฒนาศูนย์นมและเกษตรกรโคนมในเครือข่ายของอสคไปแล้ว ห้า แห่ง ได้แก่ สหกรณ์โคนมกระนวลสามัคคี สหกรณ์โคนมน้ำพองจังหวัดขอนแก่น สหกรณ์โคนมหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี สหกรณ์โคนมแม่โจ้ และสหกรณ์โคนมแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ในปีที่สองของโครงการ ซี พี เอฟ มีความตั้งใจจะขยายโครงการอีก ห้า ศูนย์นมทั่วประเทศ หรือคิดเป็นประชากรโคมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว มุ่งมั่นพัฒนาการเกษตรแบบแม่นยำ สามารถเก็บข้อมูลบันทึกการเลี้ยงนำมาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาอย่างตรงจุด ที่สำคัญต้องวัดผลได้ ดังนั้นจึงนำแอปพลิเคชัน ซี พี Smart Mall มาช่วยจัดเก็บข้อมูล
เพื่อให้เกษตรกรได้มีเครื่องมือในการที่จะทำเกษตรในเรื่องของการเลี้ยงวัวนมได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพนะฮะอาจจะเป็นการสร้างความมั่นคงในส่วนของ การเลี้ยงโคนมของตัวเกษตรกรรวมถึงเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ product ที่จะไปตอบโจทย์ ในเรื่องของผู้บริโภคในเรื่องความพึงพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำนมที่สะอาดปลอดภัยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้รวมถึงความอร่อยที่จะเกิดจากน้ำนมที่ผลิตจากตัวฟาร์มเกษตรกรอาจจะทำให้น้ำนมไทยเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภูมิภาคหรือจนถึงระดับ global นะฮะก็จะส่งผลสู่ความยั่งยืนของการเลี้ยงโคนมของไทยและเป็นการยกระดับพัฒนาอุตสาหกรรมโคนมเราทั้งประเทศนะครับ
ทั้งนี้ ซี พี เอฟ มีเป้าหมายสร้างบรรทัดฐานการเลี้ยงการจัดการที่ได้มาตรฐานบริษัท ส่งต่อสู่เกษตรกรโคนมทั่วประเทศ เพื่อร่วมยกระดับมาตรฐานตลอดห่วงโซ่อุตสาหกรรมนมไทยอย่างยั่งยืน